ซั่วข้าวปุ้นค่ะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ใส่สะตอนำเด้อพี่น้อง แล้วก็จะมีแคบหมูนำอืม อืม มากินแบบแซ่บนำกันเด้อ อืม
โอ้โห เกมยิงเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแบ็คคนเดียว
อืม อืม แคบหมูกากหมู อืมคุณได้ไงเลยพี่น้อง กากหมูพริกกิบิ ใครสนใจสั่งซื้อใต้คลิปเด้อค่ะเด้อถุงใหญ่มากเลย ขวดหนึ่งกิโล โรยลงไป ของของพริกกิบิดนะคะพี่น้อง ใส่หนึ่งหนึ่งกิโล สั่งมาใช้ขนาดหนึ่งกิโลใหญ่กว่าหนาเลยค่ะ สั่งซื้อใต้คลิปนะคะ เป็นกากหมูโบราณค่ะหอม ไม่เหม็นหืน ผักกาดซิเมียนผักกันจองลวก ชะอม แล้วก็ดอกกระเจียวค่ะ
ที่มาให้
ผักกันจองลวกพี่น้อง
แล้วเป็นไรมา แล้วผมจับตีแล้วคนนี้น้ำ บอกตรงเลยไม่ต้องกลัวหรอกนะ ลอง จับไปไหน ไม่ไว้หน้าแล้วไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยกูรอดแล้วนะกูพูดตรงเลยอ่ะ ตั้งแต่กูเห็นนะพี่ เด็กเว่นแล้ว
อืม
แล้วผมไปกับเขาด้วยประเด็นนะผมถามเล่ไปด้วย บอกไม่เขาบอกว่าเขาคิดว่าเข้าห้องน้ำน้ำปวดท้องผมไปนั่งรอเด็กหน้าเซเว่นตรงนั้นน่ะเขาบอกเขา หยอกแม่ขึ้นมาเขาไม่ฟังเลยแล้วบอกเด็กว่า เต้
อืม ขนมจีนลวกห่อหนึ่งเลยพี่น้อง
มันล็อกห้อง